หลายครั้งหลายหนเราจะได้ยินคำว่ากองทัพประกอบธุรกิจหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการเป็นเจ้าของที่ดินทั่วประเทศ มีโรงแรมสนามกอล์ฟร้านอาหาร ร้านคราฟต์เบียร์ แพ็กเกจงานแต่ง เรือสำราญ โรงพยาบาล ธุรกิจสื่อ รวมถึงการเป็นผู้เล่นในประเภทธุรกิจระดับชาติอย่างพลังงาน ทั้งธุรกิจน้ำมัน ไฟฟ้า และพลังงานสะอาด กองทัพมีบ่อน้ำมันเป็นของตัวเองมาตั้งแต่เมื่อไหร่ทำไมเวลากองทัพจะทำธุรกิจถึงต้องใช้ที่ดินของรัฐหลายล้านไร่ ควบคู่กับการใช้เงินภาษีของคนทั้งประเทศมาลงทุนด้านพลังงานสะอาดกองทัพมีความเชี่ยวชาญในเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหน และทำไมเวลาที่สื่อมวลชน หรือว่าประชาชนต้องการเห็นตัวเลขรายได้ และค่าใช้จ่ายเราถึงไม่เคยได้ข้อมูลที่ว่ามานี้เลยสำรวจขุมทรัพย์พลังงานในประเทศไทยที่ถูกครอบครองโดยกองทัพไปพร้อมกันได้ในรายการ KEY MESSAGES ครับ หลายคนอาจยังไม่รู้นะครับว่ากองทัพมีทรัพยากรใต้ดินที่สำคัญอย่างบ่อน้ำมันเป็นของตัวเองด้วย จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้เริ่มขึ้นหลังพบน้ำมันที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งวันที่ 12 กันยายน พ.ศ. 2499 คณะรัฐมนตรีมีมติให้โอนกิจการน้ำมันฝางที่อยู่กับกรมโลหะกิจ ปัจจุบันก็คือกรมทรัพยากรธรณี สังกัดกระทรวงอุตสาหกรรม ไปขึ้นกับกรมการพลังงานทหาร เพื่อสำรวจหาน้ำมันมาสนับสนุนกองทัพสร้างโรงกลั่นน้ำมันที่ปัจจุบันบ่อน้ำมันฝางอยู่ภายใต้การดูแลของศูนย์พัฒนาปิโตรเลียมภาคเหนือกรมการพลังงานทหาร รองศาสตราจารย์ดร.พวงทองภวัคพันธ์นักวิชาการและหนึ่งในคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแนวทางการถ่ายโอนธุรกิจของกองทัพไปอยู่ในความดูแลของหน่วยงานอื่น หรือว่าย้ายไปสถานที่อื่นที่เหมาะสม เคยอธิบายหมวดหมู่ของธุรกิจกองทัพ
ในการจัดทำงบประมาณการเงินและหมายเหตุประกอบงบประมาณการเงินที่เราได้รับจากกองทัพในส่วนนั้นก็พบว่า
เอาไว้ว่ามันแบ่งได้ 3 รูปแบบด้วยกันครับ ได้แก่กองทุนสวัสดิการ
มีคุณภาพ
เงินนอกงบประมาณที่แบ่งเป็นประเภท
รวมแล้วอยู่ที่ 45 ล้านในปี 2515 นะคะ
1 และประเภทที่ 2 และการลงทุนในบริษัทจำกัด
ของปี 2518 ก็พบว่าจะมีเงินนอกงบประมาณ
ซึ่งธุรกิจพลังงานจะอยู่ในเงินนอกงบประมาณประเภทที่ 1 ครับ
ที่ 49 ล้าน
คืนสิทธิ์ในการจัดสรรทรัพยากรในการสื่อสารให้กับประชาชน
เบญจาแสงจันทร์อดีตสสพรรคก้าวไกล และหนึ่งในคณะกรรมาธิการถ่ายโอนธุรกิจกองทัพ
ให้ประชาชนได้จัดสรรในการใช้ทรัพยากรแบบนี้อย่างเป็นธรรมค่ะ
เคยอภิปรายเกี่ยวกับภาพรวมของธุรกิจกองทัพไว้ เมื่อวันที่ 25 มกราคมที่ผ่านมาครับว่าเธอไม่ได้ข้องใจที่ทหารจะมาผลิตน้ำมันแล้วดำเนินการทุกอย่างในกรมการพลังงานทหารครับ
ไม่เพียงเท่านี้ค่ะท่านประธาน
เนื่องจากความจำเป็นที่ต้องมีน้ำมันสำรองไว้ในคลังเพื่อความมั่นคงทางการทหาร แต่สิ่งที่ต้องตั้งคำถามก็คือขุมทรัพย์ใต้ดินที่กองทัพผลิตได้มีปริมาณเท่าไหร่ ใช้ภายในกองทัพเท่าไหร่ ขายออกไปข้างนอกหรือไม่ ถ้าขายขายให้ใครบ้าง ขายในปริมาณเท่าไหร่ และมีรายได้ต่อปีเท่าไหร่กันแน่ จากการย้อนดูข้อมูลเมื่อปี 2557 จะพบครับว่า ฝางผลิตน้ำมันได้เพียงวันละ 800 ถึง 1,000 บาร์เรลเท่านั้นครับ ไม่มากพอที่จะสร้างความมั่นคงด้านพลังงานให้ประเทศได้ เพราะว่าน้ำมันส่วนใหญ่เป็นน้ำมันดิบที่มีกำมะถันสูงไม่ได้มาตรฐาน จึงเอาไว้ใช้ในกองทัพและสำรองไว้หากเกิดสงคราม โดยมีต้นทุนการผลิตเฉลี่ยลิตรละ 5 บาท 50 สตางค์ครับ ต่อมาเมื่อปี 2561 พันเอกนรสิงห์ ภีมโยธิน รองผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาปิโตรเลียมภาคเหนือ กรมการพลังงานทหารณเวลานั้นนะครับ รายงานครับว่าฝางผลิตน้ำมันดิบได้ประมาณ 750 บาร์เรลต่อวัน จากหลุมผลิตทั้งหมด 62 หลุม ซึ่งน้ำมันดิบที่ผลิตได้ทั้งหมด จะส่งเข้าโรงกลั่นฝาง เพื่อกลั่นเป็นน้ำมันสำเร็จรูป 1,400 บาร์เรลต่อวัน โดยส่วนใหญ่จะได้ดีเซลและน้ำมันเตา เพื่อใช้ในภารกิจของกระทรวงกลาโหม ในช่วงเวลานั้นน้ำมันเตาที่ได้ราคาต่ำมีกำลังการผลิต 12.14 เมกะวัตต์ แต่ปัจจุบันขายให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือว่ากฟผ. 4.5 เมกะวัตต์ ซึ่งจะหมดสัญญาซื้อขายไฟฟ้าในปี 2562 ข้อสังเกตที่น่าสนใจก็คือกองทัพชี้แจงต่อสื่อว่าขายให้กฟผ.แค่ 4.5 เมกะวัตต์ ซึ่งตัวเลขไม่ตรงกับที่รายงานต่อกรรมาธิการว่าขายให้กฟผ.ถึง 9 เมกะวัตต์ ทำให้ตัวเลขรายได้ที่กองทัพได้รับปีละประมาณ 100 ล้านบาท ลดลงเหลือเพียงครึ่งเดียวครับ เหตุผลที่กรรมาธิการต้องขอดูตัวเลขทั้งหมด เป็นเพราะว่าศูนย์พัฒนาปิโตรเลียมภาคเหนือ เคยชี้แจงว่าสงวนพื้นที่ไว้เป็นหลักประกันความมั่นคงด้านพลังงานของประเทศในช่วงวิกฤต แต่ความเป็นจริงคือปิโตรเลียมถูกขุดและนำมากลั่นที่โรงกลั่นน้ำมันฝางออกมาเป็นผลิตภัณฑ์เช่นแนฟท่า น้ำมันดีเซล น้ำมันเตา ก่อนถูกส่งออกไปภายนอกไปยังคู่ค้าเอกชนครับ ทั้งที่ปิโตรเลียมถือเป็นสมบัติของชาติ เป็นทรัพยากรร่วมกันของคนไทยทุกคน หากกระทำธุรกิจด้านนี้ก็ต้องเสียค่าภาคหลวง เช่นเดียวกับหน่วยงานอื่นๆ แต่กรณีบ่อน้ำมันฝาง กรมการพลังงานทหารครอบครองพื้นที่และทรัพยากรแผ่นดิน แล้วสร้างรายได้ให้หน่วยงานของตัวเอง โดยไม่เสียเงินแต่อย่างใดเลยครับ นอกจากนี้รายการ Key Message ยังได้ข้อมูลที่น่าสนใจเพิ่มเติมครับว่าแหล่งข่าวรายหนึ่งได้พูดคุยกับคนขายเครื่องจักรให้กับโรงงานน้ำมันมาหลายที่ แต่ฝางเป็นที่เดียวที่เขาพบว่าเปิดใช้เครื่องจักรแค่วันละ 8 ชั่วโมงต่อวัน ในขณะที่โรงงานอื่นๆ เปิดใช้ประมาณ 20 ชั่วโมงต่อวัน ตามหลักที่ว่าจะต้องขุดน้ำมันให้ได้มากที่สุด ซึ่งถือเป็นเรื่องเล็กๆ แต่มีความผิดปกติครับ
ถ้ามันดูสัดส่วนแบบนี้ของทั้งประเทศกับเทียบกับบ่อน้ำมันที่ฝางอ่ะมันจะดูเป็นสัดส่วนที่น้อยมาก แต่แน่นอนเราไม่สามารถทราบได้ว่ามัน 800 บาร์เรลตามที่ หน่วยงานเนี่ยชี้แจงจริงหรือเปล่า เพราะว่าเขาไม่ได้มีหน้าที่ต้องรายงานต่อกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติเหมือนเอกชนและรัฐวิสาหกิจรายอื่น ที่ต้องรายงานต่อกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติว่าใน1วันเนี่ยปริมาณน้ำมันที่ขุดเจาะได้ในแต่ละแอ่งเนี่ยมันสามารถขุดเจาะได้เท่าไหร่ กับอีกสิ่งหนึ่งที่เขาชี้แจงก็คือว่าไอ้ตัวน้ำมันเนี่ยมันไม่ได้ทำไปเพื่อการพาณิชย์ แต่ว่าข้อสังเกตหนึ่งก็คือว่าการที่บอกว่าไม่ได้ทำเพื่อการพาณิชย์เนี่ยเราก็คือหมายถึงว่าเก็บสำรองไว้ในใช้ในยามที่มันขาดแคลนหรือว่าในยามที่ประเทศไทยเกิดวิกฤตกลายเป็นว่าผลิตภัณฑ์เหล่านี้ทั้งหมดนะคะได้ถูกส่งขายออกไปภายนอก มันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าสิ่งเหล่านี้แหละคือการทำเพื่อการค้าแล้วก็การขายและเป็นการพาณิชย์ที่เกิดขึ้นภายในกองทัพ มันอาจจะขัดแย้งกับความเป็นจริงที่เขาเคยชี้แจงว่าเขาสำรองไว้ใช้เพื่อเป็นความมั่นคงทางพลังงาน มันก็เลยเห็นดูแล้วไม่สมเหตุสมผล ปัญหาก็คือว่าการที่เขาเนี่ยดำเนินการในการสำรวจเองขุดเจาะเองอ่ะเขาเนี่ยทำหน้าที่คล้ายๆกับหน่วยงานรัฐวิสาหกิจของไทย ที่เรารู้จักกันในนามปตท.สผ.เขามีลักษณะคล้ายกันมาก เพราะว่าปตท.สผ.เองเนี่ยก็เป็นผู้สำรวจขุดเจาะนะคะแล้วก็ผลิตแล้วก็กลั่นส่งไปที่โรงกลั่นใช่ไหมคะแล้วก็กลั่นออกมาเป็นน้ำมันใช่ไหมคะแต่ว่าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจของไทยเนี่ยต้องส่งเงินรายได้เนี่ยเข้าคลังเข้าแผ่นดินค่ะเป็นรายได้แผ่นดิน
เมื่อเกิดคำถามว่ารายได้จากบ่อน้ำมันฝางคาดการณ์ว่าจะมีประมาณเท่าไหร่ หากอ้างอิงข้อมูลจากกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติและกรมพลังงานทหาร จะพบครับว่า ปัจจุบันกองทัพสามารถผลิตน้ำมันดิบที่ฝางได้ปีละ 365,000 บาร์เรล เมื่อคำนวณด้วยราคากลางย้อนหลัง 60 ปี ด้วยราคา 50 เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรล จะนับเป็นมูลค่าที่ได้รับ ปีละ 625 ล้านบาทครับและหากคำนวณตามระยะเวลาที่ดำเนินการมาแล้ว 68 ปี จะคิดเป็นมูลค่ารวมกว่า 44,300 ล้านบาท ซึ่งเงินส่วนนี้ก็ไม่เคยถูกเปิดเผยและได้รับการตรวจสอบมาก่อน เมื่อวันที่ 10 กรกฎาคมที่ผ่านมาพลตรีมนตรีจีนนคร ผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาปิโตรเลียมภาคเหนือกรมการพลังงานทหาร ชี้แจงว่าข่าวที่มีรายงานเรื่องข้อสงสัยเกี่ยวกับธุรกิจน้ำมันที่ฝางจำนวนมากเป็นข้อมูลเฟก news ที่ก่อให้เกิดความเข้าใจผิด ปัจจุบันการขุดเจาะน้ำมันของบ่อน้ำมันฝางมีปริมาณเพียง 500-600 บาร์เรลต่อวัน หรือประมาณ 90,000 ลิตร เมื่อกลั่นน้ำมันดิบที่ขุดเจาะได้ สามารถผลิตเป็นน้ำมันดีเซลได้ประมาณ 30,000 ลิตรต่อวัน ส่วนที่เหลือจะเป็นน้ำมันเบา 7,000 ถึง 8,000 ลิตร และเป็นน้ำมันเตาอีกเกือบ 60,000 ลิตร รวมทั้งผลผลิตอื่นๆจากปิโตรเลียม ตัวเลขกำลังการผลิตของโรงกลั่นน้ำมันฝางไม่อาจตอบสนองต่อปริมาณความต้องการของทั้งประเทศได้ โดยพลตรีมนตรีเปรียบเทียบว่าเหมือนเอาแมลงหวี่ไปช่วยปลาวาฬ แต่ในเวลาเดียวกันด้วยการระดมการผลิตระดับนี้ ถือว่าจำเป็นต่อความต้องการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงของกองทัพ โดยเฉพาะในภาวะสงครามและการสนับสนุนภารกิจด้านความมั่นคง อย่างไรก็ตามพลตรีมนตรีทิ้งท้ายครับว่าหากจำเป็นต้องปรับเปลี่ยนหรือว่าโอนย้ายข้ามกระทรวงเขากังวลเรื่องภาวะสมองไหลเพราะว่าหน่วยงานได้สร้างบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถในด้านนี้ขึ้นมาหลายต่อหลายรุ่นก็จะพากันไปอยู่กับภาคเอกชนจนหมด
ก็ต้องให้ความเป็นธรรมจริงๆว่ามันเป็นเรื่องที่มันมีมา 68 ปีแล้ว แล้วนี่ก็เป็นไปตาม สิ่งที่เขาได้รับสืบทอดต่อกันมา แต่ว่าในช่วงเวลา 2499 เนี่ยปฏิเสธไม่ได้ว่ามันคือช่วงสงครามเย็นที่ในนานาประเทศเนี่ยก็ต้องมีการเตรียมพร้อมในการที่จะซ้อมรบด้วยในการที่จะเตรียมศึกสงครามที่จะเกิดขึ้น เราก็เข้าใจค่ะว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ยกองทัพก็จะเคลื่อนทัพไม่ได้ใช่ไหมคะถ้าไม่มีน้ำมันแล้วก็มีความจำเป็นอย่างยิ่ง แต่ว่าเนี่ยคิดว่า 68 ปีผ่านไปเนี่ยภาวะสงครามเย็นเนี่ยมันจบลงไปนานแล้วนะคะแน่นอนเราอาจจะมีปัญหาเรื่อง geopolitics เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศบ้างนะคะแต่ยังคิดว่า 68 ปีผ่านไปเนี่ยกองทัพเองเนี่ยอาจจะต้องปรับตัวตามยุคสมัยหรือเปล่า ถ้าเราไปดูตัวอย่างของสระบุรีเนี่ยเมื่อประมาณ 2-3 ปีที่แล้วนะคะมีน้ำมันหายจากคลังน้ำมันประมาณ 200,000 ลิตรมันแสดงให้เห็นถึงอะไร แสดงให้เห็นถึงว่าในค่ายทหารเนี่ยมีคลังสำรองน้ำมันมากถึงขนาด 200,000 ลิตร มากกว่าที่ศูนย์พัฒนาปิโตรเลียมภาคเหนือด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราสามารถสำรองไว้แบบนั้นได้ โดยไม่ต้องทำการสำรวจขุดเจาะกลั่นเองขายเองแบบที่เป็นอยู่แล้วตรวจสอบไม่ได้นะคะ ส่วนประเด็นที่ 2 ก็คือเรื่องสมองไหล ข้อเสนอสำคัญของดิฉันเองในวันที่มีการเสวนาเนี่ยนะคะ ก็จะบอกไว้ชัดเจนว่าเราอยากให้มีการส่งบุคลากรที่เป็นบุคลากรของกองทัพเข้าไปศึกษาแล้วก็วิจัยแล้วก็ดำเนินงานด้านพลังงานร่วมกันกับเอกชนที่ได้รับสัมปทานจากโครงการขุดเจาะบริเวณบ่อน้ำมันที่ฝางก็ได้ค่ะ อันนี้ก็คือถือว่าไม่ได้เป็นข้อโต้แย้งแต่เป็นข้อเสนอแนะแล้วก็เป็นข้อเสนอของกรรมาธิการที่จะเสนอในรายงานด้วยค่ะว่าเราจะเสนอว่าข้อ 1 ก็คือคืนให้รัฐใช่ไหมคะข้อ 2 คือส่งบุคลากรเข้าไปร่วมปฏิบัติงานแล้วก็ฝึกเรื่องของทักษะเรื่องความชำนาญด้านพลังงานร่วมกันไปกับหน่วยงานรัฐวิสาหกิจและเอกชนอื่นที่ได้รับสัมปทานต่อไปค่ะ
นอกจากโรงไฟฟ้าบ่อน้ำมันกองทัพยังเข้าไปยังตลาดใหม่อย่างการลงทุนด้านพลังงานสะอาดด้วยครับที่เริ่มเห็นเด่นชัดมาตั้งแต่ปี 2552 เมื่อมีมติอนุมัติหลักการร่างพรบอุตสาหกรรมป้องกันประเทศและการพลังงานทหาร โดยให้กระทรวงกลาโหมและสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมมีอำนาจในการจัดการทรัพย์สินที่เกี่ยวเนื่องกับอุตสาหกรรมป้องกันประเทศและการพลังงานทหารรวมถึงมีอำนาจในการเข้าไปร่วมลงทุนร่วมทำงานหรือว่าจัดตั้งบริษัทโดยให้ปลัดกระทรวงพลังงานเป็นกรรมการเพื่อให้ดำเนินงานให้สอดคล้องกับนโยบายของรัฐ
ก็ต้องบอกว่าไอ้ธุรกิจที่มันเป็นพวกโซลาร์ฟาร์มโซลาร์เซลล์เองหรือว่าสถานีชาร์จ EV หรือพลังงานลมอะไรพวกนี้มันอยู่ในเมกะโปรเจกต์ของกองทัพนะคะต่อเนื่องมายาวนานในตั้งแต่ช่วงสมัยคสช.เป็นต้นมา สาเหตุที่ทำให้เขามีเมกะโปรเจกต์ใหญ่ๆแบบนี้เนี่ยเพราะว่าด้วยความที่เขาเนี่ยครอบครองอาณาจักรที่ดินอย่างที่เรารู้มากกว่า 6 ล้านไร่นะคะดังนั้นจึงทำให้มันมีที่ดินเนี่ยมันเหลือว่างเยอะประกอบกับยุคสมัยที่เปลี่ยนไปด้วยการที่มีพื้นที่ว่างเยอะแล้วมีความจำเป็นต้องนำพื้นที่ว่างเหล่านี้มาใช้ประโยชน์อะไรบางอย่างเพื่อที่จะไม่ให้ถูกเรียกคืนจากหน่วยงานของรัฐนะคะดังนั้นก็เลยต้องใช้ที่ดินที่เป็นที่ว่างที่มีอยู่เนี่ยในการที่จะดำเนินการทำอะไรบางอย่าง
ในเวลานั้นมีการใช้เงินลงทุนมากถึง 6-7 พันล้านบาท โดยให้ภาคเอกชนเข้ามาร่วมลงทุน เริ่มต้นทำโซลาร์ฟาร์มประมาณ 3-4 พันไร่ที่จังหวัดกาญจนบุรี คาดว่าจะผลิตไฟฟ้าได้ 300 เมกะวัตต์ และพร้อมเตรียมจัดตั้งเป็นนิคมอุตสาหกรรมโซลาร์เซลล์
ประมาณ 2-3 ปีถัดมาเนี่ยก็จะเห็นว่าเทรนด์ในเรื่องของพลังงานสะอาดเนี่ยมันกำลังมาด้วยความที่รัฐบาลเนี่ยก็ให้ความสำคัญกับเรื่องพลังงานสะอาดมากขึ้นประกอบกับว่ามีแนวโน้มว่าจะบรรจุแผนไว้ในแผน PDP ในอนาคตข้างหน้าด้วยดังนั้นการหันมาเป็นผู้เล่นในพลังงานสะอาดจึงเป็นสิ่งหนึ่งที่กองทัพก็คงเล็งไว้มาตลอด
กองทัพบกและกฟผ.ยังได้ร่วมการศึกษาพัฒนาลงทุนโซลาร์ฟาร์มบนที่ดินราชพัสดุ 600,000 ไร่ เพื่อรองรับการผลิตโซลาร์ฟาร์มได้ถึง 30,000 เมกะวัตต์ โดยวางแผนนำพื้นที่ของกองทัพบกทั่วประเทศกว่า 4 ล้านไร่มาพัฒนาและบริหารจัดการต่อ เพื่อให้เกิดการผลิตไฟฟ้าต่อเนื่องไปอีก 25 ปี แต่ด้วยความที่กองทัพยังไม่มีสัญญาซื้อขายไฟฟ้ากับกฟผ.ยังไม่มีใบอนุญาตและยังไม่อยู่ในบัญชีรายชื่อบริษัทที่ยื่นเสนอ ดังนั้นการจัดสรรรายได้ตามพรบร่วมทุน จึงไม่มีการชี้แจงว่าการบริหารจัดการรายได้ที่เกิดขึ้นจากการซื้อขายไฟฟ้าจะสนับสนุนให้ใครและจะเป็นรายได้ตัวไหน
ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ไม่ได้เห็นข้อมูลมากไปกว่านั้นเลยคือหมายถึงว่ามีการเซ็น MOU จริงๆนะคะแล้วก็มีการแถลงข่าวเป็นทางการอย่างชัดเจนแล้วก็ข่าวนั้นก็เงียบหายไปจริงๆแล้วกระทรวงพลังงานออกมาชี้แจงด้วยความที่เรื่องนี้อาจจะเป็นไปได้ยากมากขึ้นเพราะว่ายังไม่ได้บรรจุในแผน PDP ดังนั้นการลงมือทำโซลาร์ฟาร์มในวันนั้นเนี่ยอาจจะเป็นไปไม่ได้อาจจะเป็นไปได้ยาก
นโยบายการสนับสนุนรับซื้อไฟฟ้าจากโซลาร์ฟาร์มนับเป็นรายได้จำนวนมหาศาล หากยึดตามช่วงเวลาปัจจุบันที่ 3 บาทต่อหน่วย ระยะเวลา 25 ปี โครงการโซลาร์ฟาร์มของกองทัพจะมีรายได้มากกว่า 33,480 ล้านบาท แต่การลงทุนในพลังงานทั้งหมดไม่ปรากฏต่อสาธารณชนว่าจะจัดสรรอย่างไร กองทัพได้ไปเท่าไหร่ กรมธนารักษ์จะได้ไปสัดส่วนเท่าไหร่ แบ่งให้นายพลคนไหนหรือไม่ หรือว่าคงเหลือคืนคลังเท่าไหร่
วันที่เราเรียกหน่วยงานมาชี้แจงเนี่ยหน่วยงานชี้แจงว่ายังไม่มีข้อมูลเราก็ยังไม่ได้พิจารณาเรื่องนี้ซ้ำอีกด้วยความที่เขาชี้แจงว่าการที่ผลิตพลังงานที่เป็นโซลาร์ฟาร์มโซลาร์เซลล์เนี่ยนะคะผลิตไว้เพื่อใช้จ่ายในกองทัพเท่านั้นก่อนเบื้องต้นแต่ว่าอย่างที่บอกคือเขาไม่บอกเนาะว่าเขาขายคืนไปให้กฟผ.เท่าไหร่หรือขายให้ใครไปบ้าง
นอกจากนี้กองทัพเคยระบุครับว่า การลงทุนในพลังงานสะอาดจะทำให้รัฐบาลใช้ภาษีประชาชนน้อยลง เพราะว่ากองทัพจะช่วยลดค่าใช้จ่ายในการใช้ไฟฟ้า เพราะว่าเป็นผู้ผลิตไฟฟ้าได้เอง แต่ตัวเลขงบประมาณของกองทัพทุกปีกลับไม่ได้ลดลงตามที่กองทัพเคยพูดไว้ครับ
ในการชี้แจงในแต่ละปีเนี่ยงบประมาณค่าไฟเนี่ยไม่เคยขอน้อยลงเลยมีแต่ขอเพิ่มขึ้นดังนั้นข้ออ้างมันก็อาจจะไม่สมเหตุสมผลข้ออ้างต่างๆที่บอกว่าเราต้องมีการผลิตไฟฟ้าไว้เพื่อใช้เองภายในกองทัพเพื่อประหยัดพลังงานแล้วก็ไม่ต้องส่งมาเป็นขอเป็นงบประมาณแผ่นดินมันก็อาจจะไม่ใช่ข้ออ้างที่เป็นข้อเท็จจริงทั้งหมดใช่ไหมคะเพราะว่าสุดท้ายแล้วงบประมาณในส่วนของค่าไฟก็ยังขอมาเท่าเดิมและเพิ่มเติมขึ้นในทุกๆปีด้วยค่ะ
นอกจากนี้คุณเบญจายังให้ข้อมูลกับเราเพิ่มเติมด้วยว่าจากการลงพื้นที่ของกรรมาธิการถ่ายโอนธุรกิจกองทัพพบครับว่ามีการลงทุนด้านพลังงานที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งซึ่งดูแล้วไม่น่าจะใช่ภารกิจหลักและหน้าที่ของกองทัพที่จะต้องป้องกันประเทศเสียเท่าไหร่นั่นคือการทำเกษตรกรรม ใช้ที่ดินหลวงหลายพันไร่ในภาคใต้ปลูกสวนปาล์มเพื่อนำผลผลิตไปทำไบโอดีเซลเป็นพลังงานทดแทนเชื้อเพลิง จะเห็นได้ว่ากองทัพลงทุนกับธุรกิจพลังงานแบบครบวงจรครอบคลุมแทบจะทุกด้านเสมือนว่าตัวเองเป็นบริษัทหรือว่ารัฐวิสาหกิจด้านพลังงานที่มักจะให้เหตุผลต่อการลงทุนไว้ว่าเพื่อความมั่นคงของชาติ จากการรายงานของสำนักข่าวหลายสำนักนะครับจะเห็นว่าเวลากองทัพส่งตัวแทนเข้ามาชี้แจงในกรรมาธิการถ่ายโอนธุรกิจกองทัพทางคณะกรรมาธิการมักไม่ได้เอกสารสำคัญสำคัญหรือหลายครั้งตัวแทนผู้ชี้แจงจะแจ้งว่าไม่ทราบเรื่องตัวเลขไม่มีข้อมูลจนไม่สามารถเจาะจงถึงความผิดปกติต่างๆได้ คุณเบญจาแสดงความคิดเห็นครับว่าถึงแม้วันนี้สังคมไทยจะยังไม่สามารถเรียกคืนธุรกิจของกองทัพจากทหารได้แต่นี่เป็นครั้งแรกของสภาผู้แทนราษฎรที่มีการตั้งคณะกรรมาธิการขึ้นมาเพื่อศึกษาแนวทางการถ่ายโอนธุรกิจกองทัพที่ทำให้ทุกเหล่าทัพตื่นตัวมากขึ้นไม่สามารถเป็นเสือต้อนกินเฉยๆเหมือนเดิมได้อีกต่อไป แต่ถึงอย่างนั้นในขณะที่กองทัพอ้างว่าพร้อมจะถ่ายโอนธุรกิจให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีความซับซ้อนบางอย่างที่แปลกประหลาดเช่นกันครับเพราะว่าเมื่อยกตัวอย่างกรณีต่างๆที่รัฐบาลเคยเจรจากับเหล่าทัพ ครั้งหนึ่งกองทัพอากาศชี้แจงว่าถ้ารัฐจะขอคืนสนามกอล์ฟบางแห่งต้องจ่ายเงินให้กองทัพอากาศ 3,000 ล้านบาทหรือกรณีสัมปทานสวัสดิการไฟฟ้าสัตหีบในโซนนอกเขตค่ายทหารกองทัพเรือระบุว่ารัฐต้องจ่ายเงินให้กับกองทัพเรือ 6,000 ล้านบาทเป็นค่าชดเชยที่กองทัพใช้ลงทุนในกิจการต่างๆรวมถึงผลประโยชน์ที่กองทัพควรจะได้รับ
ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามเนี่ยกองทัพเนี่ยใช้ทรัพยากรต่างๆเนี่ยจากรัฐทั้งสิ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นบุคลากร ไม่ว่าจะเป็นที่ดินนะคะหรือไม่ว่าจะเป็นในส่วนของรายได้อื่นๆ หรือเงินงบประมาณต่างๆ ในการที่จะไปอุดหนุนให้กับกิจการต่างๆ ที่กล่าวมาทั้งหมด ดังนั้นเนี่ยการเรียกคืนเงินจำนวนมหาศาลขนาดนี้ก็เป็นที่ตั้งข้อสังเกตเหมือนกันว่าจริงๆแล้วก็คือเป็นการอย่างที่บอกอัดยายใช่ไหมคะอัดยายหรือเปล่าครั้งนี้เป็นครั้งสำคัญอย่างมากที่ทำให้กองทัพไทยปลัดกระทรวงกลาโหมทัพเรือทัพบกทัพอากาศเนี่ยนะคะมีความตื่นตัวกับเรื่องนี้อย่างมากแล้วก็เข้าใจอย่างมากว่าจริงๆแล้วธุรกิจเหล่านี้มันเป็นธุรกิจที่มันควรที่จะต้องเป็นของรัฐในการที่จะจัดสรรให้กับพี่น้องประชาชนนะคะอย่างเช่นไฟฟ้าเนี่ยเป็นสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานที่รัฐควรจัดสรรให้ไม่ใช่ให้กองทัพเรือมาหาประโยชน์จากสาธารณูปโภคเหล่านี้ที่รัฐควรจัดสรรให้ตามกฎหมายหลักด้วยกฎหมายรัฐธรรมนูญด้วยว่าสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานเนี่ยรัฐต้องจัดหาให้ประชาชนแล้วก็เอารายได้ทั้งหมดเนี่ยไปอุดหนุนให้กับประชาชนและกำลังพลชั้นผู้น้อยอย่างเป็นธรรมที่สุดค่ะในสัดส่วนของกรรมาธิการวิสามัญเนี่ยมีคนจาก3เหล่าทัพนะคะกองทัพบกกองทัพเรือแล้วก็กองทัพอากาศนั่งอยู่ด้วยนะคะแต่ว่าหนึ่งในสัดส่วนจากกองทัพเนี่ยก็บอกว่าจริงๆแล้วว่าถ้าอยากจะคืนธุรกิจให้กองทัพสามารถทำได้เลยเป็นนโยบายที่ส่งมอบมาจากรัฐบาลก็ทำได้ก็เป็นข้อสังเกตหนึ่งเหมือนกันจากการที่เหล่าทัพหรือว่าบุคลากรส่วนหนึ่งของเหล่าทัพเนี่ยชี้แจงในกรรมาธิการไว้นะคะก็บอกว่าจริงๆแล้วสุดท้ายรายงานนี้มันอาจจะเป็นแค่สิ่งหนึ่งที่รัฐบาลเนี่ยเอาไปวางเก็บใส่เก๊ะไว้ก็ได้แล้วก็ไม่ได้ถูกนำไปใช้
คำถามที่บอกว่ากองทัพอากาศพร้อมจะยินยอมจะคืนไหมผมตอบอย่างนี้ครับผมบอกว่าถ้ามีสั่งการจากกระทรวงกลาโหมให้กองทัพอากาศคืนก็คืนครับ ไม่ได้มีประเด็นอะไรเลยครับจะอย่างไรก็แล้วแต่ครับผมว่านโยบายผู้บัญชาการทหารอากาศบอกพวกผมทุกคนชัดเจนว่ารัฐบาลว่าอย่างไรรัฐบาลเห็นควรจะทำไงเราก็พร้อมปฏิบัติครับว่าสุดท้ายเราก็เป็นหน่วยงานรัฐครับเราไม่ใช่คนที่เอ้ยผมจะดื้อเพื่อให้ตรงนี้นะไม่ใช่ครับท้ายที่สุดคือผมเชื่อว่ากรรมาธิการชุดนี้จะเขียนรายงานออกมาดีพอที่จะทำให้รัฐบาลเลือกได้ว่าเขาควรจะทำอะไร แต่ผมก็ไม่มั่นใจนะครับหลายคนบอกว่าเดี๋ยวรัฐบาลก็เก็บใส่ลิ้นชักท่านจิรายุบอกผมเองผมก็ไม่ทราบนะผมไม่เคยทราบจริงว่าจริงๆแล้วกรรมาธิการที่ทำศึกษาแนวทางแล้วให้รัฐบาลไม่ทำอะไรเลยผมไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้น
ถือว่าโล่งอกไปนะ เมื่อกี้ไม่ได้หยิบยื่นอะไรไปให้นะครับ เพียงแค่ตั้งสมมติเป็นตัวอย่าง บางส่วนเป็นข้อเท็จจริง บางส่วนเป็นความเห็น บางส่วนเรา reference นะครับ
ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ตามรายการ Key Message และเปลี่ยนความเห็นรวมถึงข้อมูลดีๆกับเราอย่างต่อเนื่องนะครับถ้าชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดฟีเจอร์ Super Thanks เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสวัสดีครับ